Site Story เรื่องเล่าจากไซต์ก่อสร้าง สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Site Story กันอีกครั้งใน EP ที่ 11 ภาคที่ 1 วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่อง From Chaos to Control Transforming Construction Projects with Smart Document Management โดยมีวิทยากรมาพูดคุยด้วยกัน 3 ท่านครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาฟังกันได้เลยครับ
เราจะมาพูดคุยเรื่องของแบบปัญหานะครับ แล้วก็ผมคิดว่าอันแรกที่เริ่มต้นมาเป็นคำถามแบบนี้เพราะอยากจะดูว่าสัดส่วนปัญหาที่เราเจอในงานโครงการนะครับ เนื่องจากการที่เราไม่ได้ใช้ระบบในการจัดการเอกสารเนี่ยเราเจออะไรกันบ้าง เป็นที่มาของสัมมนาว่าการที่เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ครับ มีอุปสรรคอะไรขององค์กรที่จะขับเคลื่อนสู่ EDMS นะครับแล้วนอกเหนือจากปัญหาเหล่านี้ถ้ามีคำถามจากข้างล่างหรือมีอะไรอยากจะแชร์ข้อสงสัยนะครับ จะได้ยินจะได้ถกกันนะครับ โอเค ปัญหาที่เราเจอในกลุ่มแรกนี่เหมือนกับ 15% เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของเอกสารหาย
เก็บ
ไม่อัปเดต
ไม่อัปเดตนะครับ แล้วก็อะไร
ผิดเวอร์ชัน
ก็ผิดเวอร์ชันน่าจะคล้ายกัน
ผิดเวอร์ชันไปเลย โอเค นอกเหนือจากตรงนี้ของคนอื่นคิดว่ามีปัญหาอะไรอีกไหมครับ ที่เป็นปัญหาสามหลักตรงนี้
หาที่เก็บเอกสารบางทีอะ
หาที่เก็บเอกสาร หมายถึงว่าไม่มีที่เก็บอย่างนี้แหละครับ
มันก็มีแต่บางทีมันก็มันไม่ได้เป็นว่า มันไม่ได้ถูกกำหนดบางทีมันก็ต่างคนต่างเก็บอะไรเงี้ยบางที sector ของเอกสารน่ะมันอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดที่ชัดเจนมาก่อน
เอกสารหายเนี่ยที่เราเจอกันนะครับอยากถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เอกสารหาย ฟังดูเหมือนกับว่าพอมีเอกสารแล้วเราก็ส่งไปให้อีกคนหนึ่ง การเดินทางก็ไม่น่าจะแบบเกิดการสูญหายได้ง่ายๆ อันนี้เราคิดว่ามันมาจากอะไร
ของหมิวนี่ถ้าเอกสารหายง่ายนิดเดียวเลยคือ มันเรา paperless มานานเนาะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเอาสัญญายื่นให้เราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ พอไม่กี่อาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้ว สัญญามันอยู่ไหนว่า วิ่งไปหาที่ออฟฟิศ ไปหาที่นู่นที่นี่ไปห้องประชุมไปหาที่บ้าน สัญญาตัวเดียวอะนะคะ หาอยู่นั่นแหละ <laughs> สาเหตุที่หายอะมันเป็นเพราะเราอะแหละลืมว่าไปวางไว้ที่ไหนค่ะแล้วไอ้เอกสารตัวเดียวใช้เวลาหาแบบเป็นวันน่ะคือแบบ ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจหาทั้งวันนะแต่ว่าเออหาที่นี่ไม่เจอต้องไปหาที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยลองนึกภาพดูดิว่าเอกสารจำนวนมากมายอะนะคะ พอตอนหลังเนี่ยลูกค้าให้อะไรเนี่ยขอเป็น soft file ได้ไหมคะ หรือถ้าเขาให้เป็นกระดาษมาจริงๆเนี่ยมาถึงสิ่งแรกที่ทำคือส่งให้น้องที่ออฟฟิศสแกนให้พี่หน่อย
ใช่
นะแล้วไลน์ให้พี่แล้วเก็บเข้าคอนโซลนั่นคือสิ่งที่บอกนะเพราะไลน์มันหมดอายุค่ะ หรือถ้าอีเมลให้ เขียน subject ไม่ถูกเนื้อหาไม่ถูกเราก็หาไม่เจออีก เพราะว่าอีเมลมันเยอะเหลือเกินนะคะดังนั้นเนี่ยเราเลยยิ่งโปรเจกต์เล็กๆไงไอโครงการที่ให้สัญญาเรามาโปรเจกต์เล็กไงเราก็ทำโปรเจกต์อื่นใหญ่ๆด้วยใช่ไหมแต่แล้วหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเราต้องมาดูโปรเจกต์กลายเป็นโปรเจกต์เล็กทำให้เราเสียเวลามากกว่าเพราะว่าเราดันไปรับกระดาษมาปกติแล้วจะไม่รับเลยค่ะ ขอแบบ soft file นะคะจะให้อะไรก็ขอเป็น soft file นะคะเอา thumb drive ส่งให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาถึงก็น้องที่ออฟฟิศก็จะรู้เราก็ paperless ล้วนๆเลย ค่ะประมาณนั้นนะคะเหตุผลในการหายไม่มีอะไรเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เหมือนกรณีถ้าไม่ใช้ EDMS ก็ได้
ครับใช่
นะโอ้ง่ายเลย
อืม
เยอะแยะไปหมดนะ ยิ่งถ้าที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ผมทำ2โครงการเนี่ย บ่นเมื่อกี้บ่นไปแล้วในเรื่องของที่เก็บเนาะ แต่นี้ย้อนบ่นย้อนไปหน่อยถึง step ของการที่แต่ละคนจะต้องเอาเอกสารไปส่งกัน circulate กันเนี่ยโอ้โหมันก็ nightmare ตั้งแต่ตอนนั้นละนะครับคือ Document Control นี่ต้องเป็นทีมเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวแน่นอน เขาก็ต้องปริ้นเอกสาร
อืม
สมมุติว่าเอกสาร Shop Drawing แล้วกันมันเป็นเอกสารที่ส่งประจำที่สุดละ พวกเราทุกวันนี้โครงการที่เราทำส่ง Drawing ให้อนุมัติถ้าไม่ใช้ EDMS นะส่งกันกี่ชุดครับ 5 มีทางไหนให้มากกว่า 5 ไหมครับ ตอนรถไฟฟ้าเกินนะเพราะว่าพอมันเป็นหน่วยงานก็เรียกภาครัฐเนาะแล้วมันเป็นโครงการเงินกู้ด้วย มันก็เหมือนกับว่ามันมี body ที่เข้ามาเกี่ยวข้องต้องอยากตรวจนู่นนี่นั่นเยอะขึ้น แล้วมันก็โครงการก็เป็น2ภาษา มีทั้งสื่อสารเป็นไทยและอังกฤษสัญญาก็ต้องมีทั้งไทยและอังกฤษ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เอกสารหนึ่งหนึ่งที่ปริ้นจำนวนชุดเยอะๆแล้วตกหล่นแน่นอนนะฮะสมมติวันนี้ตั้งใจปริ้น10 drawing อาจจะ10 ชุด10 drawing 10 ชุดนะปริ้นไปอาจ drawing หนึ่งอาจจะหายไปในบางชุด เนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้บ้างนะครับแล้วตอนนี้พอมันไปถึงปลายทางถ้าไอ้ชุดที่มันขาด ไอ้คนตรงนั้นไม่สังเกตอีกคนรับไม่ทันสังเกตว่า บอกว่า10แต่จริงๆมาแค่9มันก็แปลว่าก็เหมือนกับไม่รับรู้เลยว่ามีไอ้ตัวนี้ ใช่ไหมแล้วถ้าทุกท่านคิดต่อถึงเรื่อง dispute ที่ผมบอก เมื่อไปถึงจุดหนึ่งแล้วมีปัญหากับไอ้ใบที่หายพอดีเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้รับ ตอนนี้ใครถูกใครผิด ถูกไหมฮะโอ้กว่าจะ verify ว่าใครถูกใครผิดเสียเวลาไปอีกมหาศาล นะฮะแต่ถ้าเป็นลองมี EDMS ผมเลยพูดแบบเทียบเคียงเลยแล้วกันจากไม่มีเป็นมี ถ้ามีปุ๊บมันไม่มีทางฮะไม่มีทางเกิดเหตุการณ์ที่ ที่ว่า ทุกสมมติมี10ชุดนี้มี10ใบมันก็ต้องไป10ใบกับทุกปาร์ตี้ที่ควรจะได้รับ ถูกไหมฮะแล้วมันก็ record ด้วยว่ามันอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเถียงกันครับว่าส่งมาครบหรือไม่ครบ
คือผมแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่ากรณีที่เขาใช้อีเมลครับโอเอกสารหายเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับตกหล่นอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่ใช่ EDMS ก็สแกนแล้วก็ส่งอีเมลกันไป
เดี๋ยวนี้วันๆเรารับอีเมลทั้งวันนะ
ไม่อ่าน
ใช่
เยอะจัง
อีเมลมันเยอะมาก
สแปม
ใช้ soft file แล้วนะแต่ว่าส่งอีเมล
อืม
นะครับอันนี้พอส่งอีเมลปัญหาคือไม่รู้ว่าอีเมลฉบับนั้นคืออะไร ไฟล์ที่ส่งมาอัปเดตแล้วนะครับแต่อัปเดตสมมติอัปเดตโดย engineer คนหนึ่งแล้วก็ส่งมาทางอีเมลแล้วก็ CC แต่ว่าปรากฏว่าเราหาอีเมลฉบับนั้นไม่เจอ
อีเมลนั้นเขียนคำว่า
เออ เขียนอะไรก็แล้วแต่
for information เท่านั้นใช่ไหม
เขียนแล้วแต่เขาจะตั้งเออ
หรือว่าเขียนว่า รับทราบหรืออะไรสักอย่างอ่ะอีเมลที่
เออ
เออ ที่บ้านเราอ่ะเขียนอีเมลไม่ค่อยเก่งนะ
อืม
ถ้าที่ต่างประเทศเนี่ยโอ้ยอีเมลนี่ยาวเหยียดเลยอ่านแล้วเข้าใจรู้เรื่อง search อะไรได้แต่ถ้าไม่เขียนอะไรเลย ประมาณว่าให้แอดมินส่งอ่ะเขาก็ส่งมาเฉยๆอะนะคะแล้วเราก็ไม่รู้มันคืออะไร
อืม ครับ
หัวข้อก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งหายากเลย
เออ อาครับคือเขียนบางทีอัปเดต drawing จบ subject อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็ถามว่าอัปเดต drawing เรามีเป็นพันเป็นหมื่นฉบับนะครับก็เลยทำให้หาอีเมลนั้นไม่เจอสรุปเอกสารจริงๆเคยส่งมาแต่ว่าหาไม่เจอ
ค่ะ
เออครับอันนี้ก็เคยเจอ
แล้ว ถ้าอีเมลนะคะเคยทำเคลมที่แอฟริกาอันหนึ่ง ตอนนั้นอีเมลเริ่มมาแล้วแต่เขายังไม่ได้ใช้ EDMS ค่ะ เขาเอาอีเมลมาให้เรานี่เป็นล้านเลยนะ แล้วอีเมลหนึ่งฉบับอะ ฉบับตั้งต้นนี่มันCC ไป10คน ต่อมาก็ reply กันก็ CC คนเดิมแล้วก็ reply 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 สิ่งที่เราต้องการนะคือตัวสุดท้ายแล้วเราจะอ่านย้อนหลังเองแต่สิ่งที่ได้มาในการวิเคราะห์ก็คือว่าเราต้องได้ย้อนหลังหมดเลยแล้วก็ได้ของ Copy ทุกคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะดึงออกมาอ้าวอีเมลนี้อ่านไปแล้วนี่เอาอีเมลซ้ำเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าตัวสุดท้ายอะคืออะไร
อืม
ค่ะความยากของอีเมลมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใช้ระบบนี้มันก็จะแบบ มันจะ tracking ไว้อยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าส่งเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ย ง่าย
พอพูดถึงอีเมลผมนึกแวบขึ้นมาจากประสบการณ์ที่ตอนที่ทำดูไบ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ด้วยว่า สมมุติว่า เอกสารเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจำเป็นต้องส่งไปให้ คนเหล่านี้5ท่านอาจจะต่างบริษัทด้วยนะเป็นดีไซเนอร์เป็นอะไร แล้วเราก็ทำจนเคยชินนะว่าจะส่งให้5ท่านนี้ แต่อาจจะมีบางวัน เรื่องใน category เนี่ย เราคลิกไม่ครบเพราะฉะนั้นแทนที่จะได้รับ5ท่านได้รับแค่4ท่านหรือ3ท่าน
อืม
แล้วเราไม่รู้แน่นอนคือเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ใช่
แล้วมันก็ผ่านไป แต่เผอิญเรื่องนี้คนคนนั้นต้อง take action พอดีด้วย
อืม
แต่ว่าเราเสียเวลาไปเลยไปรู้อีกทีก็คือเขาบอกเขาไม่ได้รับ แล้วเราไปเช็คอีเมลจริงๆก็ไม่มีชื่อเขาจริงๆด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่แทบจะบอกเราอยู่แล้วว่าเรา rely on email ไม่ได้สำหรับการที่เราจะสื่อสารแบบ multi party อย่างเงี้ยอันตรายมาก
ของอย่างที่คุณนิวัฒน์เล่าให้ฟังอ่ะตอนนั้นเราไปทำมหานคร เราเข้าไปตอนแรกเนี่ย PM Project Manager เขาหน้านิ้วคิ้วขมวดมากเลยแบบ อยู่ถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มทุกวัน พอหลัง6 โมงเขาจะต้องมานั่งติ๊ก เอกสารมันเข้าเยอะไง ทุกวันก็ต้องมานั่งติ๊กเอกสารนี้ไปถึงใครถึงใครถึงใครติ๊กเพื่อให้แอดมินไป copy แล้วส่งต่ออะไรเงี้ย โอ้นะเห็นแล้วน่าสงสารมากเหนื่อยไม่ยิ้มเลยหน้าบูดเลยนะคะแต่พอตอนเราเริ่มใช้ conzol เนี่ย PM คนเนี้ยชอบเทคโนโลยีมากเขาแบบโอ้ยพอเขาเห็นปุ๊บเขาจะร่วมมือกับเราดีมากพอบอกว่าต้องทำ distribution matrix ด้วยนะ เขาก็จะมานั่งกับเราเลยว่าเอกสารนี้จะต้องส่งถึงคนนี้เดี๋ยวต้องติ๊กคนนี้คนนี้คืออันนี้ใช้ internal ก่อนนะเฉพาะผู้รับเหมาอย่างเดียวนะแต่ในผู้รับเหมาเองเขามีคนเป็นร้อยไง แล้วเขาอ่ะจำเป็นจะต้องส่งให้ลูกน้องเขาให้ถูกต้องงานระบบอย่างเงี้ยนะจะต้อง draftsman จะต้องรู้คนติดตั้งจะต้องรู้อะไรเงี้ย เขาก็เลยมานั่งกับเรา อ๋อโอเคถ้าเอกสาร shop drawing งาน electrical ให้ส่งถึงใครเขาจะมานั่งทำ distribution matrix กับเราตั้งแต่ตอนแรก นะคะเราก็นั่งทำ distribution matrix กันเป็นวันเลยนะ แล้วพอสุดท้ายเนี่ยแอดมินเวลาได้เอกสาร RFI electrical ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะไปบีบใบนำส่งที่เคยติ๊กไว้แล้วว่าต้องส่งใครบ้าง ดังนั้นก็เลยจะไม่ตกหล่น เพิ่มคนก็ได้จะลดคนลงไปก็ได้แต่ว่าการทำการติ๊กมันแทนที่จะติ๊กทุกวันที่เอกสารเข้ากลายเป็น นั่งคิดกันว่า distribution matrix ควรเป็นอะไรบ้างแล้วก็ดีไซน์เข้าไปในคอนโซลแต่ต้นค่ะ
ซึ่งทำครั้งเดียว
ง่ายมาก
เออครั้งแรก
ทำครั้งเดียวแล้วเราจะอัปเดตเรื่อยๆคนนี้เปลี่ยนคนนี้ออกคนนี้ย้ายโปรเจกต์อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนชื่อคนนี้ออกไปเอาคนใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยุ่งยากง่ายมากๆนะคะชีวิตเขาก็ดีขึ้นเราก็จะยิ้มขึ้นนะคะคนของเรา
แล้วก็อัปเดตเอา
ผมมีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะ เสริมคือ เวลาทำงานแบบ multi party เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันควรจะได้ประโยชน์คือเราช่วยกันเป็นหูเป็นตา คือเช่นสมมติผมเป็นคนส่งอีเมลนี้ ใช่ไหมแต่ว่า พอผมส่งแบบ แยก เพราะบางทีมันก็มีจุดที่เราต้องคิดเหมือนกันว่าเมลนี้ควรจะส่งแบบ CC แบบนี้หรือควรจะส่งแยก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  มันมีดุลพินิจบางอย่างที่ทำให้เราทำเนาะแต่นี้พอเราแยกส่งแบบแยก เราอาจจะมีบางทีที่เราคลิกผิดไฟล์ก็ได้ที่จะ attach ไป แม้ว่าใจเราบอกอยู่แล้วก็ไฟล์เนี้ยพอเราเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันเนี่ยเรารู้ว่าจะคือไฟล์เนี้ยคือ top อะจะส่งตัวเนี้ยแต่เวลามือเราคลิกอะมันอาจจะคลิกพลาดไปไฟล์ที่2ก็ได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้แน่นอนเนาะ human error แบบเนี้ยแต่ถ้ามันเป็นระบบแบบเนี้ย มันส่งไปที่กลางไฟล์เดียวกันไปที่ทุกคนเนี่ย ทุกคนจะช่วย verify ได้ สมมติว่าผมไปคลิกส่งเป็นไฟล์ที่ไม่อัปเดต หลายปาร์ตี้ที่ได้รับเขาก็จะทักได้
ว่า
ว่าอ้าว ไฟล์ที่เพิ่งอัปโหลดมามันไม่ใช่นี่มันต้องเป็น edition ใหม่ version ใหม่หรือเปล่า บรรยากาศการทำงานแบบนี้แหละ มันจะทำให้โครงการประสบความสำเร็จมากกว่า คือทุกคนมีรู้สึกว่ามีส่วนร่วมที่จะช่วยกันดูแล ไม่ใช่ว่าความผิดนี้เป็นเรื่องของเธอ มันก็ปล่อยให้สิ่งที่ผิดมัน โดนใช้ไปที่step ต่อๆไปเรื่อยๆ โครงการที่ผมเคยเจอแล้วครับ แล้วลูกน้องก็ยอมรับว่าเขาส่งผิดไฟล์ และเจ้าของก็รู้แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
คลิกส่งผิดไฟล์ไปให้ผู้รับเหมา
ครับในกรณีถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบอะครับข้อผิดพลาดเนี่ยจะแก้ไขได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่เหมือนกับอีเมลที่เรา attach ไฟล์ไปแล้วไฟล์ก็หลุดไปกับอีเมลเลย แต่พอเป็นระบบ EDMS อย่างเงี้ยครับสิ่งที่ส่งไปมันเป็นลิงก์ถูกไหมครับสมมุติเราลิงก์ส่งไปก็คือส่งลิงก์ผิด ส่งลิงก์ผิดสิ่งที่ต้องทำไงก็คือแก้ลิงก์เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับตัวอีเมลที่ noti ไปครับยังไม่ได้รับไฟล์ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดแล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดเข้ามาเราสามารถเปลี่ยนลิงก์ตัวนั้นได้เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีไฟล์ไหนที่หลุดออกไป คือแก้ได้ง่ายกว่าเกิดกรณีเดียวก็คือว่าสมมุติส่ง EDMS ไปแล้วลิงก์ผิดไปด้วยแล้วเขาดาวน์โหลดไปแล้วอันนั้นถึงจะเกิดความเสียหายแต่ถ้าอีเมลมันผิดแล้วผิดเลย มันไปเลยทีเดียว ครับอันนี้ก็เสริมความจากของคุณนิวัฒน์ที่พูดถึงนะครับอีกอันนึงที่ผมอยากจะแชร์ก็คือว่าคือทีมในโปรเจกต์โดยเฉพาะระยะเวลายาวๆครับบางทีไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นจนจบทุกคนนะ
อ๋อแน่นอน
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับและข้อมูลบางอย่างไปอยู่กับคนบางคน ทำให้เวลาออกไปแล้วข้อมูลกับเขาก็ไปด้วย <coughs> บางบริษัทก็ใช้เครื่องของบริษัทบางบริษัทก็ใช้เครื่องส่วนตัวก็ผสมอะไรกันไป เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่กับใครบางใคร บางคนเนี่ยก็จะทำให้ไม่มีใครได้รับบางคนอาจจะไม่ได้ข้อมูลนั้นเลย ผมเจอในกรณีที่แบบผู้รับเหมานะครับต้องการที่จะอัปเดตคือมาทำงานรับช่วงต่อนะครับแต่ว่าไม่มีแบบล่าสุด แล้วตอนปิดงานไม่สามารถส่งแบบ as built ได้ทำให้โปรเจกต์เนี่ยไม่สามารถส่งมอบได้เป็นเวลากว่า2ปีต้องไปนั่งทำใหม่ต้องไปเดินแบบ site check ใหม่ต้องไปไล่ทุกแบบนะครับทำให้เงินก้อนสุดท้ายครับ 10% หรือบางที 15% ไม่ได้รับกว่า2ปี เนี่ยนะโปรเจกต์ถ้าโปรเจกต์100ล้านแปลว่าเงิน10หรือ15ล้านก็คาไป2ปีถ้าโปรเจกต์พันล้านก็100กว่าล้านอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็น
จ่ายค่าคอนโซลดีกว่าล้านเดียว
ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ว่าเอกสารหายมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในภาคต่อไปพูดคุยกันถึงเรื่องอะไร อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปครับ